หาเรื่อง
คืนนี้เนี่ย พี่พลายงามขอนอนใกล้ๆน้องศรีมาลาสักคืนจะได้หรือเปล่าจ๊ะ
จะดีเหรอเจ้าคะ
ถ้าไม่อย่างนั้นนะพี่นอนไม่หลับแน่
ถ้าเป็นอย่างนั้น ก่อนฟ้าสางคุณพี่ต้องรีบกลับทันทีเลยนะเจ้าค่ะ
ๆได้เลยจ้ะน้องศรีมาลา
เจ้าค่ะ
โอ้ย
มาแล้วครับทางด้านคุณบุษบา
อากาศมันร้อนจริงๆตายแล้ว อุ้ย นึกว่าระเบิดนิวเคลียร์ลงบ้าน ตายแล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วเนี่ยอุ้ยดูสิเสียงไก่ขันแล้วสิมาลาเอ้ยอีหนู นางไม้ อีหมอยเอ้ยนี่ตื่นกันหรือยังละเนี่ยฮะเตรียมสำรับกับข้าวเดี๋ยวจะต้อนรับพวกทหารเขาได้ตื่นมากินข้าวกินปลาเขาก็จะไปกันแล้ว เอานอนกันเงียบหมดเลยเอ้ย อีไม้ อี ไว้ คุณพระช่วย นี่อีไม้ อีไม้ อุ้ย อย่าจิกไส้นี่มึงยังไงกันเนี่ยฮะ
คุณหญิงเมย
อีไม้ โอ้โห อีไม้ ยังไงเนี่ย
เขาบอก
ตายแล้ว ตายแล้ว เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วคุณพี่ คุณพี่ขา หยุดเถอะ
โอ้โห
โอ้โห แหม
โอ้โห
กูว่าแล้วเชียว ธรรมดานะเวลาเขาไปงานอื่นนะชวนไปเฮ้ยไม่ไปอากาศร้อนไม่อยากไปหรอก เดี๋ยวเป็นลม แหมพองานนี้รีบมาเลยตัดกระโปรงเพชรใหม่ทุ่มสุดตัว เขาบอกว่าเล่นเรื่องนี้อ๋อ มึงจ้องฉากนี้ฉากเดียวใช่ไหมเนี่ย ฮะ แต่งตัวล่อแหลมมาก
คุณแม่
เฮ้ยตายแล้ว ศรราม ศรรามคิดยังไงลูกมึงถึงได้พากูเท่าอย่างเงี้ย
พี่แบงค์ พี่แบงค์ ก็หนูบอกพี่แบงค์แล้วว่าใจแล้วด่วนได้เดี๋ยวคุณแม่รู้ คุณแม่รู้จนได้แม่แก้ว
เนี่ย เนี่ย
มันไม่ใช่แค่นี้หรอกแม่
อย่าทำอย่างนี้แล้วกูนึกถึงภาพเลย
มันจริงๆแล้วหนูก็มีเรื่องจะบอกมันไม่ใช่แค่นี้อย่างที่แม่เห็นแม่อยู่บ้านน้ำเพชรแม่จะรู้อะไร หนูอยู่ด้วยกันทุกค่ำทุกคืน หนูมีลูกด้วยกันแล้วแม่
ตายแล้ว
บอกเข้าไปว่ากี่ตัว
นี่ค่ะ
5 ตัวทั้งหมด มีพี่น้องเป็นแห่บ้างแล้ว เลี้ยงมันในห้องนั่นน่ะ ผ้าปูที่นอนที่เป็นริม ลูกหนูเล่นขาดกระจุย พอหนูขึ้นไปหาผัวหนู เปิดประตูไปหนูมองไม่เห็นผัวหนูเห็นแต่หมา
ไงล่ะ ฮะ
ก็ดีมีลูกเป็นหมากำไร ตัวเราตั้ง4 ขานะ
เฮ้ยตายแล้วคุณพี่คุณพี่
ไม่ใช่บุษบา
คุณพ่อรู้แน่เลย
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยฮะ
ตายแล้วหมด
ช่วย
เดี๋ยว
แล้ว
ด้วยนะ
กองทัพก็ต้องรีบตื่นตอนเช้า
ก็ตื่นตอนเช้าเลยสิ
เตรียมตัวไปทำศึกสงคราม
ตายแล้วบัตรสีบัตรเถลิงนี่เพราะคุณพี่เชียว
มันเรื่องอะไรกันฮะมันเรื่องอะไรกัน
อีฉันพูดคุณพี่ไม่ยอมฟังไงบอกแล้วบอกแล้วว่าผู้ชายเนี่ยไว้ใจไม่ได้
ใช่ทำไมอะ
ก็ทำไมล่ะ
เรื่องอะไรเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็นี่พ่อเนี่ยคนเนี้ย
ทำไม
เนี่ยคนเนี้ย ไบโอแลกไบโอแลกไบโอแลก ไบโอแลกให้กูกินหน่อยไบโอแลกไบโอแลก
ไบโอแลกเนี่ยเขากิน
มันเรื่องอะไรกัน
อุ้ย
ทำไม
กินแล้วความจำดีไง
ใช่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 
ใช่
แล้ว แพงไหม
โอ้ยไม่แพงของเขานะตอนนี้เขามีโปรด้วย
อ๋อ กล่องเท่าไหร่ล่ะโปรเขาเท่าไหร่
ก็ มันเท่าไหร่นะกล่องมันเท่าไหร่นะ
อ้าวเขากินทำไมล่ะเขากินทำไม
เอากินแล้วความจำดีไงล่ะ
อ๋อแพงไหมล่ะ
ไม่แพง
ไม่กล่องเท่าไหร่
ก็มันเท่าไหร่นะ ถามมันดูสิ
กูว่ากูไม่ซื้อ ถามเท่าไหร่ก็จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
ก็พ่อ
อ่ะคุณหญิงคะ
ก็ผ่านงามแล้วสิ
กินไปอะไร
ฮะ
ใครอมใครอมใครอมไว้เมื่อกี้เนี่ยใครอมวะ ใครเก็บหัว บอกมา อีฉันน่ะก็แปลกใจเหมือนกัน
ไม่ต้องแปลกใจแล้วมึงนะโอ้
อีฉันทั้งอมทั้งปี้ ผัวไม่มีแฮะ
แม่ พูดถึงอะไรเนี่ย
ดัมมี่
เฮ้ย คุณพี่
มันเรื่องอะไรกันฮะ
ก็พ่อพลายงามนะสิขึ้นหาแม่สีมาลาลูกสาวลอง
ฮะ พายงาม ขึ้นหาแม่ศรีมาลา
ก็จริงนะสิคะก็ดิฉันบอกคุณพี่แล้ว
พี่นะบอกเธอแล้ว
ใครบอกใคร
ว่าไม่ให้รู้จักกันไม่ให้รู้จักกันฮะ
นี่คุณพี่อย่ามากล่าวหานะ
แล้วเป็นยังไงฮะ ศรีมาลา ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะลูกฮะ เฮ้ยก็เหมือนกัน
ไอ้นี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
จริตเยอะนะ
เจ้าเข้ามึงหรือไงอะ
เป็นแผลกินสัน
เป็นอะไร ฮะ
เพิ่งโดน
ชุบเลี้ยงเอาไว้เนี่ยให้ดูแลศรีมาลาให้ดี
เล่นใหญ่
ที่ปล่อยให้ผู้ชายมาขึ้นหาลูกสาวของฉัน
จัดการเลยค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงภาษาอะไรแก่กว่ากันแค่ปีเดียวเนี่ยฮะ ดูหน้าพี่ฮะ
ตายแล้ว
ปล่อยให้ผู้ชายขึ้นหาได้ยังไงฮะ
ไปชมมันดัดตายเลยทีเนี้ย
แล้วเธอล่ะฮะ
หนูรู้เท่าไม่ถึงการ
เธอล่ะ
ฮะอ่ะ
ถ้ามันมาหาเธอแล้วพี่จะอยู่กับใคร ฮะ
แหม
ไอ้
นี่ผู้ชายเขานั่นหน่อยจะแม่
แม่
จะปัดจะป้องไหมเนี่ยฮะ
นานๆที
สะบัดสะบิ้ง
นานๆทีฉันไม่ใช่เธอ ก็สะบัดสะบิ้งไงพอผู้ชายเขาลากผ้าห่มมานอนด้วยหน่อยหนีเข้าไปในห้องสมน้ำหน้าไม่ได้แดกเลยหลายปี ได้อยู่ก็กูเนี่ย
ไม่เป็นไรคุณพี่
เอาละเรื่องนี้พี่ต้องจัดการขุนแผนที่ไหน ขุนแผน
พ่อแน่ๆเลย
พ่อมา
ไอ้แผนไอ้เกอ
เอ้ยอะไรกันอะไรกัน
ออกมานี่เลยเกิดเรื่องใหญ่แล้ว งานหน้าจริงๆ
อ้าว อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยอะไรคน
มานี่เลยมานี่เลย
พ่อแผน
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะอะไรมันมีเรื่องอะไร พ่อพายงาม
ครับคุณพ่อ
อะไรลูก
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ต้องจะ
ตอนนี้พ่อพายงามขึ้นหาแม่ศรีมาลาว ลูกสาวของฉันยังไงล่ะ
แม่สีมาลาว ลูกชื่ออะไร
สีมา
ศรีมาลา
สีมาลาวเป็นลาว
ลา
ตายแล้ว
คุณพี่
ไอ้ พ่อพาย
จัดการให้ด้วย
คุณพี่อย่าโมโหมาก
พ่อพายไป ขึ้นหาแม่สีมาลาเหรอลูก ตายแล้วทำได้ยังไงลูกหาไว้หน้าพ่อบางทีลูกเห็นไหมเนี่ยลูกสาวเขาเนี่ยฮะเขาเป็นน้องเนี่ยเป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องกันไม่ได้สอนให้ไปขึ้นหาคนอื่นเขาอายุเท่าไหร่เนี่ย
การให้ด้วย ไม่ยอมแล้ว
15ครับ
15 น้องเท่าไหร่13
ห้าเอง
14ไปขึ้นหาเขาสัญชาติชายเจ้าชู้พ่อไม่เคยสั่งเคยสอนไปขึ้นหาเขาได้ยังไงเรื่องผู้หญิงต้องตัดออกตัดผู้หญิงออกไปเอาเรื่องงานเรื่องการไว้ก่อนผู้หญิงตัดผู้หญิงตัด
เฮ้ย เฮ้ย แผน มึงยิ่งกว่ามันอีก
มันน่ะ15แต่พ่อแผนน่ะ13
ถ้าช้าเดี๋ยวจะไม่ทันการนะ จริงๆ10 ขวบก็พาเที่ยวแล้ว
ดิฉันไม่ยอมนะคะลูกดิฉันเสียหอยหมดแล้วเนี่ย
จัดการให้ด้วย เสียหาย
ฮะ
นั่นแหละเสียหาย
คุณหญิงเอางี้เอางี้ไอ้หนู
ยังหาย
แหมไอ้15,000เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไม่ได้เรื่องเลย
ไอ้สองตัวนั่นด้วย
ไอ้นี่ก็
จัดการเลย
มือลิเกที่ไหนต้องหูย้อยขนาดนั้นน่ะ
มึง
เอาละ
นี่แต่งตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะไอ้เต๋านะ
ว่ากูเป็นกระโปง ในเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้ว มันก็เกิดการเสียหายกับผู้หญิงเขา
ใช่
อีกอย่างนึงเป็นลูกของเพื่อน เราก็เป็นเกอกันมานาน เอาอย่างนี้นะ ด้วยเกียรติของคุณแผนจะขอรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันจะขอให้สัญญากับเพื่อน ขึ้นศึกเชียงใหม่เสร็จเมื่อใด ถ้ามีชัยกลับมา จะให้พ่อพายงาม มาสู่ขอสีมาลายถูกต้องตามประเพณี
เป็นลูกผู้ชายพูดแล้วจะคืนคำไม่ได้
ด้วยเกียรติของทหารแห่งกรุงศรีเอาหัวไปประกันได้
เพราะฉะนั้น
แน่นะ อย่าให้ลูกดิฉันน่ะเป็นม่ายขันหมากไม่ได้นะเจ้าคะ
ไม่ต้องห่วงเลย ขุนแผนพูดคำไหนเป็นคำนั้น ถ้าขึ้นศึกเชียงใหม่มีชัยชนะกลับมา เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวได้เลยลูกนะ
เตรียมตัวเป็นเจ้าสาว
แต่วันนี้
สองคนด้วย
ถึงเวลาแล้ว พวกทหารกรุงศรีต้องขึ้นศึกเชียงใหม่ เห็นทีเจ้าทั้งสอง ต้องแยกทางกันก่อน เอาไว้ถ้ามีบุญค่อยกลับมาเจอกัน
เจ้าค่ะ
ไป อวยชัยให้พรคุณพี่เขาซะนะลูกนะ
ไปลูก
เจ้าค่ะ
ไม่ได้การแล้ว
ครับคุณพ่อ
ไปเลย
คุณพี่พลายงาม น้องจะสวดมนต์ไหว้พระขอพร ขอให้คุณพี่ชนะศึกกลับมานะเจ้าค่ะ
ได้เลยจ้ะน้องศรีมาลาน้องศรีมาลารอพี่นะจ๊ะศึกครั้งนี้นะพี่ต้องชนะ
ไอ้เกิร์ไปก่อนเพื่อน
โชคดีนะพ่อแผน
แน่นอน และเราจะต้องได้แต่งงานกันนะจ๊ะ
โชคดีนะคะคุณพี่
จ้ะ
ไปลูกสิมาลา
ไปลูกแยกกันก่อนแยกกันก่อน
คิดถึงพี่ด้วยนะจ๊ะน้องศรีมาลา
พ่อพายงาม ถ้าพ่อพายงามมีบุญจริง เป็นคู่ครองกับแม่ศรีมาลาศึกครั้งนี้ต้องทำให้มีชัยชนะกลับมา
ได้เลยครับคุณพ่อ
แล้วพ่อจัดงานแต่งงานให้
ขอรับ
เผลอไม่ได้ ไอ้นี่ในนิสัยไม่ติดใครมา เห็นผู้หญิงไม่ได้ เห็นผู้หญิงไม่ได้
แล้วเจ้าชู้แล้วพ่อล่ะ
พ่อไม่เห็นแต่พ่อได้
นะ
พ่ออะไร
ได้คุยกับเขา